อ่าอ่าอ่าโคศกโคศกอ่ะหลบที่หลบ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 
ไม่ทำงานเลยครับ
พร้อม
ปิดนะ
ปิดแล้วครับ
สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับการแสดงของกลุ่มผู้ช่วยนะครับ การแสดง ท่องกรสรพัญญะ ขอเชิญชมณบัดนี้
Put your hands up! Put your hands up! สวัสดีครับ พี่พี่น้องน้องที่ฟังผมก่อนคงไม่เกินตีสองถ้าใครเบื่อเบื่อเชิญที่ซุ้มยาดองกลึกหนึ่งกลึกสองแล้วมาฟังเพลงกันเรื่องมันมีอยู่ว่า director ฟีโนถ้าใครได้เจอต้องร้องโอ้โหบอกอะไรให้พวกพี่ อย่าเพิ่งโมโห เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอาใครก่อนครับเอาใครก่อนครับ เอาสายหล่อก่อนสายหล่อ แล้วที่ชาวคณาเขาหล่อตลอดบ้านก็ไม่ไกลมาสายข้อข้อขายงานที่ไรก็ไม่เคยรอดหาใหม่ตลอด หน้าห้องพี่พ่อพี่ลองแต่แต่ไส้กรอกเบอร์เกอร์ซีพีตั้งแต่เข้ายันลาออกเล่นมุกเดิมๆเล่นจนหัวงอกคุยยาวตะโกนโอ้ยไส้กรอกมาถึงก็ต้องเจ้าครองทำงานอะไรก็ต้อง วิ่งงานแต่ละทีมาแนว แต่ไม่ทันได้จบกูก็
มามุงมามิงกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งมามุงมามิงกุ้งกิ้งปุ้งปิ้ง
อ้าวกลัวนะกลัว
ตายเนี่ย
กลัวนะกลัว
ไม่ไหวเนี่ย
กลัวนะกลัว
ตายเหรอเนี่ย
ที่ไหนคิดดูอ่ะไอ้เล็กกูนั่งอยู่ดีๆไอ้เล็กบอกว่าดี
มาเล่นกูทำไม มาเล่นกูทำไม
ก็ผูกำลังเกิด
มาเรียกกูทำไม
ก็อยากกลับบ้าน
จะเรียกกูทำไม
มาถึงพี่โจ้ไดเล็กสายโหดกูเห็นไกลๆแม่งอ้วนโคตรโคตรจะโกรธทำไมโกรธอะไรนักหนาก็ไม่ได้ว่าแต่แค่ไม่เข้าใจมาถึงพี่แม่ แล้วก็เว้นไปก่อน คุณคณิตเป็นมือกลองวงฟลูหน้าตาก็ดีขับรถหรูหรูแต่งตัวเท่ๆชิคชิค cool cool อย่ายืนนะอยู่โอ้โหสูงกันมาถึงน้ำทอง ทองเช้าทองสาย ทองบ่ายทองเย็น ทองหยิบทองหยอด ทองรู้ทองเห็น ทองรู้ทองเห็น พูดถึงพี่อู๊ดลูกรักพี่ต่อทำงานทุกตัวก็โคตรจะเหมือนพ่อลูกค้าเขามาอยากได้แบบพี่ต่อแต่ตังค์ไม่พออ่ะใช่โอ๊ตกลัวนะกลัว กลัวนะกลัว กลัวนะกลัว
ใจอ่อนเนี่ย
ผมต้องกลัวว่าท้องถ่าย ผมต้องกลัวว่าใจเย็น ผมต้องกลัวว่าทำดี กูตะโกนว่า happy กลับมาพี่แม่ เราก็เว้นไปก่อน มาถึงพี่เต้ director อับโชคเพราะพี่ผู้ช่วยเป็นพวกขี้โลกขาหักแขนหักล้มจนหัวโขกเดินมาเลือกชอบ ขอโบกมือลา มาถึงพี่หมูบ้านอยู่เขาใหญ่ชีวิตสุนทรีท่ามกลางดวงไฟและฟังเสียงนกฟังเสียงน้ำไหลชีวิตสดใส ชีวิตสดใส ชีวิตสดใส มาถึงพี่ตั้ม director ผมเองเขายิงทุกคนไม่ว่าหน้าไหน พวกเราก็เลยไม่อยากจะพูดอะไร งั้นข้ามข้ามไปคนอื่นละกัน กลัวนะกลัว ตายแล้วเนี่ย กลัวนะกลัว หายแล้วเนี่ย กลัวนะกลัว ใจอ่อนเพลีย ไปไหนก็ดูอ่ะไอ้เป๊ะเป๊ะมาถึงพี่ต่อ director สายตบถ้าเอาจริงๆ ไม่มีใครคบที่เห็นนั้นเยอะนั่นแม่งประจบเพราะเราเคารพพูดจริงจากใจคนสุดท้ายต้องคิดสักนิด จะพูดอะไรออกไปบากถึงชีวิตคำพูดของเขาช่างสร้างศักดิ์สิทธิ์พี่แกสถิต ที่เราคุ้นเคย พี่แกสถิต ที่เราคุ้นเคย พี่แกสถิตเพราะบ้านดีไซน์เขาปิดพัดลมรอนานชิบหาย นั่งโรงอาหารแม่งร้อนเกือบตายแต่เพราะรักเจ้านาย ทนได้ฟีโน่ แต่เพราะรักเจ้านาย ทนได้ฟีโน่ เพราะรักเจ้านาย ทนได้ฟีโน่ กลัวนะกลัว ตายแล้วเนี่ย กลัวนะกลัว ตายแล้วเนี่ย กลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลีย ไปไหนก็ดูอ่ะไอ้เป๊ะเป๊ะ กูนั่งอยู่ดีๆ จะมาแลกกูทำไม เล็กบอกว่าดี จะมาแลกกูทำไม ก็กูกำลังเพลิน จะมาเรียกกูทำไม ไม่อยากกลับบ้าน จะมาเรียกกูทำไม ปาเจลาจาริยาโหนติ กุนุต ดารา นุสาสการ
ทุกคนกราบครับ
เอ๊ะ
โอ้ จังหวะกราบอ่ะหลังจากนั้นก็คือ เอาพวงมาลัยไปให้นะ
ใช่พี่ดาว
ไปขอโทษ
ปล่อยพี่ดาวไป
พี่จะเอาแล้วพวกเราไม่ต้องไปขอโทษไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเลยเหรอแบบกูว่าเข้าไปเลยนะ
ไม่ก็คือพี่ดาวไป